เฮ้ยวัยรุ่น คลิปนี้เนี่ยสนับสนุนโดยมารุช็อปบริการเติม Robux ราคาถูกๆนะฮะดู rate ตรงนี้เลยถูกมากๆอย่าลืมไปใช้บริการกันด้วย และคลิปนี้เนี่ยก็ยังมีสปอนเซอร์ติดต่อเข้ามาอีกหนึ่งเจ้านะครับนั่นก็คือราวาบักนะฮะบริการขาย ไอ ดี ไก่ตันนะฮะใน map Blox Fruits นะครับแถมราวาบักนี่ก็ยังมีบริการเติม Robux ราคาถูกสุดคุ้มตอนที่นี่เลยครับและร้านสุดท้ายนะนั่นก็คือ Crystal Shop นะครับบริการกดผลต่างๆใน map Blox Fruits นะฮะแล้วก็กด game pass ด้วยนะครับแถมยังมีกดเพชรใน All Star Tower Defense นะฮะต้องที่นี่เลยนะครับ Crystal Shop ลิงก์ใต้คลิปเลยนะจ๊ะไปละขายของไปเลยก็ลุย เอาละครับอยู่สู่เกม Project Ghoul นะครับกูจะเรียกว่าโลกูเลยฮะ เอาละครับวันนี้อยู่กับคุณแอลเช่นเคยนะครับสวัสดีครับคุณแอล
อืม มาดีขี้เกียจเลยหยือ
เฮ้ยอะไรที่นี่มันเป็นอะไรกับกูวะมึงเอาแม่งเอ้ยเอาแม่งเลยสัตว์เดี๋ยวแม่ไปยาวอ่ะดิไปไงตีไปอืม
มึงจะทำเหี้ยอะไรเพื่อกูยังไม่ห้าสิบเลย
นี่ นี่ เฮ้ยมันมันมันกันได้ทุกดอกอ่ะโป เฮ้ย
มันกด F ไง
เอ้ยมันจะเข้าเต็ม
กูกินเอง
อีโง่
อร่อย
อีโง่ อีโง่
กูกินเอง
เอาละครับคุณผู้ชมครับหลังจาก part ที่แล้วเนี่ยเมื่อสิบวันที่แล้วเราก็ยังไม่ได้ดำเนิน part ที่สองเลยนะครับเราก็ยังไม่ได้ฟาร์มเลยใช่ไหมอ๋อ อะไรเอามึงไม่ต้องฟาร์มตรงนี้เว้ยตรงนี้มันเป็นจุดฟาร์มที่กระจอกเกินไปเราจะเราพาคุณแอลไปฟาร์มจุดฟาร์มเลเวลหนึ่งนะครับที่ใครๆก็ฟาร์มได้
ใช่
let's go ตามมาเลยน้อง อันนี้เป็นจุดฟาร์มแบบจุดฟาร์มลับเลยนะกูไปดูคลิปเข้ามาเว้ยเอาเหมาะสำหรับเลเวลหนึ่งอย่างมึงชิบหาย
อืม
ตามมาเลยน้องมึงเชื่อกูไหม
กูว่าไอ้ตรงที่กูไปตีเมื่อกี้มันเลเวลน้อยสุดแล้วนะ
ไม่ใช่มันมีน้อยกว่านั้นมึงคือแบบที่มึงไม่รู้เลยไงมึงก็แค่แบบผู้เล่นใหม่ไงมึงดูกูดิกูไม่ได้ตั้งแต่แบบเวลร้อยเจ็ดสิบแล้วเนี่ยไม่เห็นหรอกูเล่นมานานแล้วน้องเอาละครับ
อืม เล่นมานานตั้งแต่สิบปีที่แล้ว
สมัยก่อนยังไม่มีแบบนี้เลยแบบไม่ใช่แบบนี้ด้วย <laughs> สมัยก่อน เอ เอฟ เค กด เอ็ม วัน นะ กดคลิกซ้ายอย่างเดียว
อืม
<laughs> จนเวลร้อยเจ็ดสิบอ่ะไอ้มึงเห็นไอ้เหี้ยนั่นไงไอ้โง่นั่นน่ะไปตีมันดิ เออเห็นไหม
มึงแน่ใจว่าฟาร์มที่นี่
ไม่ใช่เดี๋ยวกูให้มึงไปตีที่นี่เฉยไงไอ้นี่มันกระจอกเชื่อกูดิ
กระจอกพอ มึงดูอาวุธมันดิเดี๋ยว
มึงอย่าไปกลัวดิน้อง
มึงอยากสู้มึงก็เอาดิกูไม่สู้แล้วหนึ่ง
มึงอย่าไปกลัวดิ มึงแค่พวกกระจอกหมูแหละไอ้เหี้ยมันก็เหมือนกันนั่นแหละพวกกระจอกหมูคือพวกกระจอกหมู เฮ้ยเหี้ย ยินแม่ เหี้ย หวยเอ้ย
โง่ชิบหายเลย โง่ชิบหายเลยควาย
หวยกูโดนสามดอกเหี้ยล่วงเลยสัส โอ้ยเหี้ยเลยสัส
มึงเดินมาเองแล้วกันควาย
เออเยอะแล้วกูเดินจะไกลเลยอ่ะอันนี้คุยอะไรไม่รู้อ่ะ เออกูจะหลอกไอ้แม่งตีเหี้ยให้ตายแล้วกูขำมึงหน่อยขำกากับขำกิ้งลิงกับหมาไอ้เหี้ยแต่กูโดนเองฮะ
เฮ้ย กูแตก
อ้าวโดนอะไรแตก
กูกูเดินกูเดินไปที่เดิมกูก็นึกว่ามันจะไม่ตีกูแล้วไอ้เหี้ยมันพุ่งเข้ามาตีกูทีเดียวล้มเลย
จำได้ไหมแต่ชาติที่สองของเอลงั้นเหรอ นี่มันอะไรกันนะ
กูว่า กูว่ามันเราคงจะไปทางนั้นไม่ได้แล้ววะ
จำได้ ว่า ว่าเราคงไปทางอื่นละเหี้ยกูน่าจะโดนกระทืบเหี้ยกูยังไม่ได้ตีมันเลยนะเว้ยทำไมมาตีกูวะกูเหี้ยเลยพระเอกกำลังไปน้อง
มอนหนีไปแล้ว
อืมกูอยู่ตรงเซเว่นอีเลฟเว่นเนี่ยกำลังไป
ฟาร์มเวลไงเหี้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวดูดีมันพุ่งเข้ามาทำไงมันว้าวเข้ามาแบบมันกลับมาที่เดิมอะ
ไม่เป็นไรอย่างน้อยกูก็เกิดใกล้
มึงดูเหี้ยโคตรโคตรเอ๋ยเหี้ยมือใหม่เหี้ยมือใหม่
อืม
เหี้ยมันมือใหม่ล่ะ ตามไปเลยน้อง
ฝากกูไปฟาร์มเวลดิ
คือตรงนี้มันเป็นจุดที่ง่ายมากน้องแค่น้องตามพี่มาแค่นั้นเอง มึงเห็นไอ้กูข้างในไหมนั่นคือบททดสอบของเราแล้ว
มึงมึงเดินไกลนะ เราต้องไปทางไหนรีบไปดิ
มึงเห็นไหมไอ้น่ะชั้นลานจอดรถน่ะนั่นคือที่จุดฟาร์มเลเวลหนึ่งเว้ยเอา มันจะได้อี
ใช่เหรอเลเวลมันเจ็ดสิบเลยนะ
เอ พี อะไร
เลเวลมันเจ็ดสิบเลยนะ
มึงมึงรู้ได้ไง
กูเคยเดินผ่านมาแล้วกูเห็น
ป้าเหี้ยมึงคิดไปเองโง่มึงเดิน
บ้าเหี้ยเลย
มึงเดินเข้าไปเลย
ย้อนกลับไปเมื่อ part ที่แล้วไอ้เหี้ยกูเดินผ่านตรงนี้ประจำไอ้เอ๋
ไม่ใช่จริงๆมึงเดี๋ยวมึงเห็นไหมไอ้พวกเลเวลหนึ่งนั่งนั่งฟาร์มอยู่อะ
หนึ่งร้อยเหรอ
จริงๆเลเวลหนึ่งไปดิไปดิ
หนึ่งร้อยอะดิ
ไปดิไปดิไปดิเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มึงดูไอ้เหี้ย หยิบ
ไม่เห็นเหรอไอ้มันกระปุก
กูกูกูเลี้ยวผิดซอยว่ะกูไปแล้วไอ้เหี้ย
เจ็ดสิบแม่มึง
กูไปแล้ว
เยี่ย สองร้อยเจ็ดเจ็ดฟอมึงกูเปิดดีกูน่าจะกลายเป็นขี้
โทษทีละกัน โทษทีละกันเลี้ยวผิดซอยไอ้เหี้ย
มึงตอนนี้น้องที่พี่หลอกน้องกูไม่เอาแล้วไอ้เหี้ยมีปัญหาไอ้เหี้ยน่ากลัวไอ้สัส
กลับมาฟาร์มที่เดิมแล้วไอ้สัส
คือฟาร์มพี่เดมเออแล้วลุงกูมึงจำใน part ที่แล้วได้ไหมว่าจุดฟาร์มของกูคือไหนรู้ไหม จุดฟาร์มของกูคือไอ้ตรง
อะไรวะ
ไอ้เนี่ย ไอ้อะไรวะไซต์ก่อสร้างไงอ๋อ
มึงก็ไปดิกูฟาร์มตรงนี้
มึงมาเป็นเพื่อนกูหน่อยดิกูเหงา
กูก็ต้องฟาร์มไอ้เอ๋อ
เอ้ากูเหงา
พอมึง
นี่ไงลาดเลยเฮียแอค แอคกูแดกเลยด้วย
กูได้กูได้เอ๋อ
เอา ไปฟาร์มไปฟาร์มกูช่วยฟาร์มสักครู่กันแล้วกันนี่ไงอ๋อกูได้
ทำไมตัวกูบางจังวะ
thank you ไม่เราคุยได้ไง
ต้องรับดิกูไปรับก่อนทำไงให้เลือดมันรีวะ
อ๋อ กูไม่รู้ของกูแค่กินกูเลิกกูรีแล้วอะ
เฮ้ยเหี้ย
เมื่อคุณไม่ได้เป็นกูเออเอลในจุดไซต์ก่อสร้างอ่ะกูอยากให้มึงมาดูอะไรนี่หน่อยเพื่อนดูความมาเปรียบของกูหน่อย
ไม่ยังไม่ไป
อืม
มันไกลเกินไปโน็อตไอ้เหี้ย
เฮ้ย งั้นเราเดี๋ยวเรามาเจอกันตอนที่มึงเรียบร้อยนะ
ชาตินี้กูจะลอยไหมล่ะไอ้สัตว์
เดี๋ยวเราไปเจอกัน กูไปฟาร์มแล้วไอ้เหี้ย เสริมสร้างความแข็งแกร่งก่อน
เฮ้ยมันจะมี ให้กูฟาร์มอ่ะเออ แม่มึงอ่ะกูตีกูตีจนเลือดมันโลแล้วปะและไอ้เอ๋อนี่มาใช้ skill ทีเดียวแล้วมอนก็ตายเลยทางทางที่ตีมอนอีกทีเดียวก็ตายแล้ว
ไอ้เหี้ยนี่ล้านนะ คิดว่าเป็น อาร์ วี ไงวะ
โคตรเหี้ย
เอล
มาดิเหี้ยอะไรกูยังโดนไม่ผ่านเลย
เอลกูแทงกับมึงโอ้ยยัดแม่แล้วกูร่างกูกูหายไปไหน กูกันกูกันโอ้แตกเอาบล็อกแตกเออเกือบสวยแล้วไงอ่ะแห่ง โอ้โอ้แตกสวยต้องได้อย่างงี้สิคะลูกเอา
ไม่ได้ อีกตัวเลยอีกตัว
กูยังไม่ได้ตีเลยนะ สวยเลยน้องตัวนี้ของน้องเอง
เอ้ย level up level ห้าสิบแล้วไอ้เหี้ย
เอ อ อะไม่อะไรนะ
เออมึงจะตีก็ตีไอ้เอ๋อ
เอลท้อใจ เอลท้อแท้ อะมึงอยู่ไหนกูอยู่หน้าร้านละ
อยู่ฟาร์มอยู่หลังร้านที่เดิม
กู มึงอยากจบเกมเฮียนี่ยัง
อยากใจจะขาดแล้วไอ้สัส
เย้ยแม่งฟาร์มอย่างยากเลยเหี้ยเดี๋ยวเราไปฟาร์มนอกรอบกันนะคุณผู้ชมครับเดี๋ยวผมจะจบพิธีด้วยการแอปเวลอะไรแล้ววะ
สิบสอง
ทำไมไม่สิบสองอยู่วะ
อืมเดี๋ยวไปดูสิบสองเมม
แม่แม่มึงอะแม่
กูตีโคตรเบาไอ้เหี้ย
เหมือนต้นหมาคล้ายๆต้นแมวนิดนึง
มีเออตัวหนึ่งเดินมาเทียบกูแล้วมันก็น่าจะโหดมากเลยด้วย
My God เฮ้ยมึงโดนใครเทียบอ่ะ มาทำอะไรมึงวะ
กูก็ไม่รู้แรง เอส เอส บวกด้วยไอ้เหี้ย
ปิดแล้วครับ <laughs> ดีครับพี่ อุ้ยมึงดูตามันมึงดูตามัน
แรงเอสเอส บวกด้วยอะ
เอ้า
ถ้ามันคือใครวะ
ไม่ใช่ตามันแบบชุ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 บอยู่อ่ะ
ใครวะไอ้เหี้ย
เฮ้ยอ่ะมันมันมันจะมาเดินตามมึงเมื่อกี้มันเป็นไก่แย่
ถ้ามึงตีกูมึงโดนมันฆ่าแน่ไอ้เหี้ยกูบอกเลย
เหี้ย
มึงเอาดิมึงเอาดิ
มันไม่ตลกอ่ะ
มึงตีกูมึงโดนมันฆ่าแน่
มึงเอาไอ้ไอ้เหี้ยสัตว์ประหลาดร้ายที่มาได้ไงอ่ะเอว
มันเดินตามกูมาเองไอ้เหี้ย
มันมันมันเดินตามมึงแบบยับยุยี่เหมือนขี้เลยอ่ะโอ้ย เอาไหมแม่เราเอาไหมแม่
เอาแม่งเหี้ยอะไรมึงโดนมาตีทีเดียวกูมึงน่าจะซีแงเก๋อะ
เอส เอส บวกไอ้เหี้ย คิว จี จี เอ จี จี เอ คล้ายๆ จี ที เอ วี ไฟ เอ็ม ไง
มึงลองตีมันดิ มึงลองตีมันดูดิ
กูไม่อยากตายแล้ว ไอ้เหี้ยคราวที่แล้วแรงดีกูตีไม่เข้าเลยเหี้ย
อืม
เอ้ยมึงมึงตีกูดิต่อหน้ามันเลย
มึงตีมึงทำไมไอ้เอ๋อ
ตีกูดิ ตีกูนะตีกูมา
อุ้ยที่มันใส่หน้ากากมึงก็ต้องตีกูไอ้ควาย
เย่ ไม่เอามึงมึงตีมาตีมามึงตีมาเลยเดี๋ยวจะได้จบคลิปนี่ไง
เดี๋ยวมันเอากล่องมา
เย็ดเย็ดเย็ดมันพอมาพอมา เดี๋ยวมึงได้ตายเดี๋ยวน้องเดี๋ยวมึงได้ตายกูหมดเลย
กดอะไรตีอะ
นี่ไง อุ้ย
อี
เย็ด อุ้ย
ยาหอกสายฟ้าไอ้สัส
<laughs> ไอ้เหี้ยนี่ตอนนี้เวลาคิดว่าเอ้ยเด็กกระโปรงก็รู้สึกชม
อุ้ย แดก <laughs>
เย็นแม่ไอ้เหี้ยมาตีกูดอกเดียวกูฆ่าแม่งเลยแล้วกันนะเหี้ยไอ้พวกขยะสังคมเหี้ยเดี๋ยวกอแม่งเองกอแม่งเองกอแม่งเองเราก่อน
เหี้ย มึงเอาแม่งดิ มึงเอาแม่งดิ
มึงควายอะไรควายโง่มาดิ มาดิอย่ามามา
เฮ้ยมันวิ่งหนี
มาอันนี้นี่นี่นี่มันเอากูไปลงไงโอ้โห เอากูไปลง
โอ้ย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 
เอากูไปลงแม่แม่แม่เอากูไปลง โอ้โห เอล
<laughs>
เอล ว่าไปย้ายพี่ไหนเขาไปเล่นอยู่ที่นั่น
เออกูแตก
เฮ้ย
อุ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเออ
<laughs>
กูไม่รู้มาก่อนเลยมันใช้ปลาสายฟ้าได้ด้วย ปลาสนี ไปเออเอลกูมันหนีจากพวกพิสูจน์ร้ายเถอะไอ้มันน่ากลัวเกินไปเอล
ออกจากโลกที่โหดร้ายนี่กัน
พอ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  มาฟังของหน้ามึงเจอกูแน่ไอ้สัตว์